Yummy English รู้ศัพท์วันละนิด เก่งภาษาอังกฤษขึ้นทุกวัน เรื่องคำที่ใช้สระ A สะกดโดย EIGH ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูการออกเสียงก่อนนะคะ หลายคนอาจจะกังวลกับคำศัพท์ที่ใช้ EIGH ในการสะกด ไม่รู้ว่ามันต้องออกเสียงยังไง แล้วมันก็จำยากซะเหลือเกิน จริงๆ แล้วนะคะคำที่มี EIGH เนี่ยออกเสียงได้ไม่ยากเลยค่ะ เขาจะออกเสียงเป็นเสียง A หรือเรียกง่ายๆว่าตัว GH เนี่ยไม่ออกเสียงเลยค่ะ ดังนั้นเมื่อเราเจอคำที่มี EIGH เนี่ยเราก็รู้ได้ทันทีเลยค่ะว่ามันออกเสียง A แล้วก็ตามด้วยเสียงตัวสะกดต่างๆของมันไปตามปกติเลยนะคะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีคำไหนบ้าง eight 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 8 eighth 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 อันดับที่ 8 18 18 18 18 80 80 80 80 neigh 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 เสียงร้องฮี่ของม้า neighbor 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 เพื่อนบ้าน freight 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 ค่าระวาง ค่าขนส่งสินค้า weigh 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 ชั่งน้ำหนัก weight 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 น้ำหนัก flyweight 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 นักมวยรุ่นที่มีน้ำหนักต่ำสุด หรือไม่เกิน 112 ปอนด์ weightless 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 ซึ่งไร้น้ำหนัก overweight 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 น้ำหนักเกิน Sleigh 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 รถลากเลื่อนบนหิมะ คำสุดท้ายแปลว่าความสูง ทุกคนเดาดูสิคะว่าคำนี้จะออกเสียงว่ายังไง เฉลยค่ะ คำนี้เป็นข้อยกเว้น ไม่ได้ออกเสียงว่า hate แต่ออกเสียงว่า height height แปลว่าความสูงค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการฝึกอ่านคำที่ใช้สระ a e i g h อย่าลืมไปฝึกกันนะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ